สวัสดีครับ สวัสดีปี้ๆ น้องๆ ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับช่องล้านนาไทยครับ ล้านนาไทยครับ
โอเค
เฮาเป๋นอู้ในแนวภาษากำเมืองนะครับ ภาษาบ้านเฮานะครับ ภาษาเมืองเหนือเฮานะครับ วันนี้ผมปาปี้น้องนะครับ มานะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ทุ่งนานะครับ บ้านเฮาฮ้องต้งเนาะ มาแอ่วต้งแอ่วนาเนาะ ประเทศนะครับ เกาหลีนะครับ นี่โรงงานใหญ่โตขนาดนี้ครับพี่น้อง แล้วก็มันจะติดนะครับ ติดต้งติดนานะครับ ติดดอยติดเขาติดป่าอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ พี่น้องได้ผ่อกั๋นนะครับ นี่ ก็บรรยากาศก็น่าอยู่อยู่นะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะหนาวนะครับ หนาว ผมบอกเลยว่าต่างประเทศนี่หนาวครับ นี่ เดี๋ยวผมจะปาปี้น้องนะครับ เดินไปดูใกล้ๆ นะครับ
โอเค
อันนี้คือเปิ้นเติกแล้วเนาะ เปิ้นเติกเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอปลูกอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าตังปู๊นนะครับพี่น้อง ตังปู๊นน่ะเปิ้นปลูกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะปาปี้น้องเดินไปผ่อนะครับ อันนี้เป๋นข้าวญี่ปุ่นครับ ข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้าหรือข้าวญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ เม็ดป้อมปลอกปลาแลกนะครับ แต่ว่าในก๋านจัดก๋านบริหารเนี่ย หรือว่าน้ำอย่างของเปิ้นนี่ มันดีครับ นี่ เดี๋ยวผมจะถ่ายหื้อปี้น้องผ่อครับ นี่ครับ นี่ เขาก็จะเอาน้ำตั้งแต่บนปู๊นนะครับ ปี้น้องครับ ตั้งแต่บนปู๊นน่ะ ตี้ผมจี้ผ่อนะครับ ไหลลงมาเป๋นทอด เป๋นทอด เป๋นทอดนะครับ มันเป๋นนาล้านปั๊บนะครับ นี่
ว้าว
น้ำเขาก็จะอยู่ดีหน่อยนะครับ แต่บางเจ้านะครับ บางเจ้าตี้ปี้น้องหันในคลิปนะครับ ในคลิปทั่วไปหรือในคลิปอื่นๆ ช่องอื่นนะครับ เปิ้นก็จะมีทำเป๋นคันนา เป๋นคันนาปูนเนาะ ก็จะมีเป๋นบางตี้นะครับตี้เป๋นคันนาปูน แต่ส่วนมากเปิ้นจะเป๋นคันนาแบบอย่างอี้นะครับ ซูมหื้อดูครับ ปู๊นครับ ตี้น้ำมันไหลปู๊นครับ เนี่ย ซูมหื้อดูใก้ๆ นะครับ นี่ น้ำมันจะไหลลงมาอย่างอี้ครับ นี่ครับ ไหลลงมา แล้วก็ไหลลงไปเสร็จนะครับ จะไปปู๊นนะครับ เดี๋ยวผมซูมหื้อดูครับ นี่ ตี้ปากต่อนะครับ นั่นน่ะ จะทิ้งลงปู๊นครับ อันนี้ผมคิดว่าอีกประมาณสัก 1 อาทิตย์นะครับ ตรงนี้ตี้ผมถ่ายหื้อปี้น้องดูนะครับ แหม 1 อาทิตย์ คิดว่าเปิ้นน่าจะมาปลูกนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็โซนตางปู๊นนะครับ นี่ ผมซูมหื้อดูนะครับ ปู๊นจะเป๋นโรงงานนะครับ โรงงานตี้ผมทำอยู่นะครับ นี่ เดี๋ยวหื้อชมบรรยากาศรอบๆ ครับ นี่ ส่วนตี้เป๋นตางปุ้นจะเป๋นตี้เขาปลูกโสมนะครับ โสม ตี้เขาทำโสมกั๋นนะครับ นี่ บรรยากาศนะครับ ของประเทศเกาหลีนะครับ จะมีช่วงหนาว หนาวนักกว่าฮ้อนครับ ฮ้อนจะบ่กี่เดือนนะครับ นี่ บรรยากาศโดยรอบโดยรวมนะครับ ครับ ส่วนตางด้านเพ่ก็จะเป๋นนาเหมือนกั๋นนะครับ ปี้น้อง นี่ครับ เป๋นไฮ่เป๋นนาเหมือนกั๋นนะครับ แล้วบริเวณนี้จะเป๋นเปิ้นจะปลูกอันพวกต้นไม้ต้นตอกอย่างของเปิ้นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะปาปี้น้องนะครับ ไปผ่อนะครับ สถานที่ต่างๆ นะครับ แล้วก็จะปาปี้น้องผ่อโรงงานตวยนะครับ แล้วก็รวมทั้งก๋านกิ๋นก๋านอยู่เป๋นจาใดนะครับ นี่ ประเทศเกาหลีนะครับ ตี้ปี้น้องบ้านเฮานะครับ หรือว่ารุ่นน้องๆ นะครับ อยากมาทำงานนะครับ ต่างประเทศนะครับ ว่าประเทศเกาหลีเป๋นจาใดนะครับ มันเหมือนบ้านเฮาก่อนะครับ ก๋านกิ๋นก๋านอยู่เป๋นอย่างใดนะครับ หน้าต๋าโรงงานเปิ้นเป๋นจาใดนะครับ นี่ครับ ทิวทัศน์บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ เดี๋ยวจะใดเฮาปะกั๋นคลิปหน้านะครับ
โอเค
นะ เดี๋ยวเจอกั๋นนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ